สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพร้อมกับ แบรนด์ที่ชื่อว่า Corsair Gaming นะครับ อาจจะดูแปลกตากันไปสักนิดเพราะว่าทาง Corsair เนี่ยมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวโลโก้ใหม่ก็คือเป็นดาบคู่นะครับ ดาบคู่ที่ทางด้านขวาบนของกล่องนะครับ ด้านหน้าของกล่องเนี่ย ก็จะมีอธิบายไว้ว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ย มีสามารถปรับแสงสีได้ถึง 16.8 ล้านสีนะครับ ใช้ Cherry MX Switch นะครับ แล้วก็ตัว body ของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Aircraft Grade เลยทีเดียว Aircraft Grade อลูมิเนียมนะครับผมประมาณนั้น โดยคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า K70 RGB นั่นเองนะครับธีมของกล่องจะเป็นสีดำเหลืองนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีอธิบายพวกฟีเจอร์ต่างๆ โดยละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแสงสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับ polling rate แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ที่คีย์บอร์ดสามารถทำได้นะครับ พวกการตั้ง macro เอยอะไรเอยรวมถึงการ setting ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถัดจากกล่องนะครับก็จะมาดูว่าของที่ bundle มามีอะไรบ้างนะฮะก็จะเป็น ที่รองข้อมือที่เป็นผิว rubberized นะครับ ที่สามารถที่จะ รองรับการ เลื่อนของมือเราได้นะครับ ไม่ให้มือเราเคลื่อนนะครับผมประมาณนั้น rubberized นะครับนี่ผิว เอาเล็บขูดนี่เป็นเสียงแบบหยาบๆเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือที่เป็นกระดาษอธิบายเป็นภาษาอังกฤษทั่วๆไปนะครับ เป็นกระดาษสีขาว นี่ฮะคีย์บอร์ดพระเอกของเรานะครับ ผิวอย่างที่ผมบอกครับ คือผิว body เนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียม aircraft grade ก็คือแข็งแรงทนทานตามสไตล์ของCorsair นะครับผม นี่ฮะ ไล่สีไป คือตัวนี้เนี่ยถามว่า RGB คืออะไร RGB คือการปรับแต่ง Red Green Blue หรือว่าแม่สีนั่นเอง คือเราสามารถที่จะปรับตั้งสีต่างๆเนี่ยได้ทุกปุ่มนะครับ ทุกปุ่มจริงๆนะฮะ วันหนึ่งเราอยากได้คีย์บอร์ดเป็นสีแดงเราก็ปรับให้เป็นสีแดง วันหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวเป็นสีเขียวนะฮะ หรือว่าอยากจะให้มันผสมกันแบบนี้ สามารถที่จะลากเมาส์เนี่ยครอบบริเวณนี้ให้เป็นสีแดง บริเวณนี้เป็นสีเขียว บริเวณนี้เป็นสีชมพูได้นะครับผมประมาณนั้น เดี๋ยวลองมาดูครับว่าการที่เขามีปุ่มสวิตช์เป็น Cherry MX เนี่ย แล้วเขาใช้สวิตช์เป็นแบบใสๆด้วยนะฮะนี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็ไหนๆให้ดูปุ่มกันแล้วนะฮะก็มาดูกันว่าพวกการปรับตั้ง มัลติมีเดียต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ด้านขวาบนนี้หมดนะครับ ขวาบนของผู้ชมนะครับ ขวาบนของผู้ชม พวก stop นะฮะ play pause ปรับแต่งระดับเสียงนี่อยู่ตรงนี้นะครับ scroll เอานะครับ เลื่อนเอา แล้วก็ mute นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟบอกสถานะพวก scroll lock นะครับ cap lock นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Windows key lock นะครับ ตรงนี้คือปรับระดับแสงนั่นเองนะครับ นี่กดแล้วมาเลยนะฮะ จะมีทั้งหมดประมาณ 4 ระดับ แล้วก็ดับไปนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็อยากจะบอกคร่าวๆว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของการใช้งานซอฟต์แวร์ แล้วก็ทดสอบ Anti Ghosting กันครับผม เรามาดูกันในส่วนของการทดสอบคีย์บอร์ด Ghosting นะครับกับเจ้า Corsair Gaming K70 RGB ตัวนี้นะฮะว่าจะกดได้สักกี่ปุ่มกันนะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบ USB ล้วนๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนหัวแปลงใดๆนะครับผม นี่ฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ
เดี๋ยวช่วย
9 โอเค พี่แว่นมาช่วยด้วยนะฮะ ก็นี่ครับ เดี๋ยวผมวางนิ้วลงไปทั้งหมด 10 นิ้วของผมเลยนะครับ
Arrow key ด้วย
Arrow Key Numpad อะไรเนี่ยมาครบนะฮะ เรียกว่ามาครบ ตอบโจทย์แล้วก็รองรับการใช้งานในส่วนของ N Key Rollover อย่างชัดเจนนะครับผม เข้ามาดูในส่วนของซอฟต์แวร์หรือว่า driver ครับของเจ้า Corsair Gaming K70 RGB ตัวนี้นะครับผม หลังจากที่เราโหลดตัว driver จากตัวหน้าเว็บมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าอาจจะมีการถามหาในเรื่องของเฟิร์มแวร์มานะครับ พออัปเดตไปตามขั้นตอนแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เลยครับ หน้าแรกคือหน้าโปรไฟล์ครับคือการสร้างโปรไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นดั้งเดิมคือ default นะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของกลุ่มใหญ่ๆก่อนนะครับ ก็คือ Action เนี่ยจะเป็นการตั้งพวกkeystroke แล้วพวกนี้นะครับ คือการ new ขึ้นมา การ new ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลือก อยากให้เป็น keystroke อะไรนะครับ เลือกเลยนะครับ เลือกเลย รวมไปถึงการปรับพวกฟีเจอร์ของเมาส์นะครับที่เป็น DPI อย่างเช่นเรากดปุ่มนี้ค้างไว้เนี่ย DPI ของเมาส์เราจะลดลง อันนี้ถือว่าเจ๋งนะครับ นี่ครับคือการปรับให้เป็น mouse action นะครับ Media Control นะครับนู่นนี่นั่นครบถ้วนนะครับ การตั้ง shortcut ให้เข้าอีเมลอะไรของเราก็แล้วแต่นะครับ Calculator นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือจบไปหน้าของ Action แล้วก็มาดูในหน้าของ Lighting ตัวนี้สำคัญนะครับสำคัญที่สุดสำหรับเจ้า K70 RGB ตัวนี้นะครับ โดยแสงเนี่ยสามารถที่จะตั้งเป็น Solid นะครับ Gradient แล้วก็ Ripple แล้วก็ Wave นะครับผม เดี๋ยวนี้ผมตั้งเป็น sample ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปรับให้ดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็หน้าสุดท้ายจะเป็น Setting ครับ Setting นะฮะ ก็จะเป็นแบบพวกข้อมูลต่างๆ รวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผม แล้วก็ Support นะครับ ย้อนกลับมาที่ setting ย้อนกลับมาที่ lighting นิดนึงก็คือการวิธีการสร้างนะครับ ก็คือประมาณนี้ครับ ถ้าเราอยากจะ new ขึ้นมานะครับ เราอยากได้เป็น wave นะครับ wave เราก็เลือก wave นะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ตรง intensity เนี่ยเราให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ add นะฮะ add มาอันแรกก็วางไว้ตรงนี้นะครับ add อันที่2นะครับ นี่ ก็วางไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คือการปรับให้มันเป็น wave ไล่แสงไปเรื่อยๆไล่แสงสีไปเรื่อยๆนะครับ add ไปอีก add ไปอีก ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาใส่สีกันอีกทีหนึ่งอันนี้เราจะได้เป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาคลิกขวาที่ตัวตุ้มๆเนี่ยฮะกด edit ครับ เลือกเลยครับสีแรกเป็นสีแดงนะครับผม สีที่สองครับผม เป็นสีเหลือง สีที่ 3 นะครับ เป็นสีเขียว สีที่ 4 เริ่มหมดมุกนะฮะ สีที่ 5 นะครับ สีชมพู สีที่ 6 นะฮะ เอาเป็นสีฟ้าละกันนี่ครับ ก็จะได้มาแล้วเป็นสีสายรุ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับระยะของสีที่มันจะแสดงออกมาให้มันพอดีพอดีกัน ตรงนี้ก็ปรับได้ตามใจชอบนะครับ พวก millisec แล้วพวกนี้ แล้วก็ทิศทางของแสงที่จะวิ่งไปนะครับ ก็ให้เราปรับไปนะครับ นี่ two side คือให้มันสวนทางกันสองด้านนะครับ อันนี้คือความสว่างเต็ม 10 นะครับ นี่ฮะ ก็ใส่ไปก็จะเป็นชื่อ HGG HGH โอเค นี้เราก็ย้อนกลับไปที่หน้าโปรไฟล์ทำไมผมถึงอธิบาย Action กับ Lighting ก่อน เพราะว่าที่หน้าโปรไฟล์เนี่ย เขาจะมีให้เราไปใช้งานในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่มีตัว preset อะไรให้เลยนะครับ เนี่ยฮะ คือมันจะโล่งๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องสร้างปุ่ม Action ขึ้นมาสักปุ่มหนึ่ง แล้วก็เลือกเข้าไปนะครับ ลากใส่ลงไปเลยนะครับ ลากใส่ลงไปที่ปุ่ม Q อะไรอย่างนี้นะฮะ หน้าที่ 2 ก็เป็นเรื่องของ performance นะครับ ก็จะเป็นการปรับปิดการเผลอกดต่างๆ อย่างเช่น alternate tab alternate F4 หรือว่า disable window key นั่นเองนะครับ หน้าสุดท้ายของหน้าโปรไฟล์ก็คือ lighting ตัวนี้แหละฮะทีเด็ดนะครับทีเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะฮะ อันเนี้ยคือ step แรกเนี่ยเราสามารถที่จะครอบคือลากเมาส์ได้เลยนะฮะ ลากเมาส์ได้เลยนี่ครับ แล้วก็เลือกครับ ให้มันเป็นสีแดงหมดนี่ฮะ ก็จะโชว์เป็นสีแดงทันที คือเป็น real time นะครับ ไม่ต้องกด apply หรือ save อะไรทั้งนั้นนะครับ หรือเราอยากให้ตัว WASD เนี่ยเป็นสีอะไรก็ว่าไปนี่ครับ สีม่วง นี่ นี่ฮะ สีน้ำเงินผสมกันไปนะครับ ผสมสีกันไป ประมาณนี้ประมาณนี้ ตัว WASD ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าปรับ custom ได้ทุกปุ่ม ปุ่ม Enter นี่ครับ ปุ่ม Enter เป็นสีเหลือง สีเขียว อ่ะ สีแดงก็ได้ อ่ะ เห็นปะไฟตรงปุ่ม Enter ก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่เดี๋ยวผมเรียงให้ดูก็ได้ครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็สามารถตั้งโซนได้นะครับ ตั้งกลุ่มได้เช่นกันนะครับ new group ขึ้นมานะฮะชื่ออะไรก็ว่าไป อยากให้กลุ่มนี้มันเป็นสีอะไร มันก็จะสามารถ fix ไว้ได้นะครับ แล้วก็การเลือกเอฟเฟกต่างๆนะฮะ gradient ก็คือการไล่สีนะครับ การไล่สีแล้วก็เราก็เลือกที่เราตั้งโปรไฟล์ไว้เมื่อกี้นะครับ อย่างเช่นเอาเมื่อกี้ก่อนแล้วกันจะได้เห็นภาพกันนะครับ SGG นะครับ ลากเข้าไป ที่ปุ่มไหนก็ได้ แล้วก็กดโอเค นี่ครับ มันจะยังไม่เห็นอะไรมากนะครับ กด play foreground ก็คือเหมือนกับ preview ให้ดูนะครับ preview ให้ดู แล้วก็ทุกครั้งที่เรากดปุ่มอะไรไปเนี่ย มันก็จะเป็น Effect SGG SG ของผมเนี่ยจะเป็น wave นะครับ wave นี่ wave สีรุ้งนะครับ wave สีรุ้ง ต่อไปเป็นแบบไอ้นี่ฮะ Ripple Ripple ก็จะเป็นแบบเหมือนกับจังหวะ หยดน้ำลงไปแล้วก็จะกระจายออกมาข้างๆเห็นไหมฮะคือ Ripple นี่จะไม่มีเลือกทิศทางของแสงนะครับแต่ว่าเพราะว่าเขาจะทำเป็นแบบเดียว แต่ว่าเราสามารถเลือกแสงที่มันเลือกแสงสีที่มันกระจายออกไปได้นะครับ ถัดมาเป็น gradient ครับ gradient เนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนไปตามปุ่มที่เรากดนะฮะนี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การใช้งานเจ้าส่วนของ Lighting คีย์บอร์ด K70 เนี่ยผมแนะนำเลยว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยถ้าไม่ได้เรื่องแสงสีตรงนี้เนี่ย ก็คือเหมือนกับซื้อมาไม่คุ้มแน่นอนครับเพราะว่า K70 RGB เนี่ยเกิดมาเพื่อการปรับแต่งแสงสีและเอฟเฟกต์โดยเฉพาะนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานเจ้าซอฟต์แวร์นะฮะเรียกได้ว่าเยอะมากนะครับคือคุณต้องเข้าใจหลักการการทำงานของเรื่องแสงสีของเจ้า K70 RGB ตัวนี้เป็นอย่างดีด้วยนะครับรวมถึงanti ghosting เนี่ยก็รองรับการกดแบบ full เลยนะครับ full NK over เลยนะฮะแต่ในช่วงแรกนี่ผมก็ลืมอีกแล้วนะครับลืมการกดให้ฟังเสียงเจ้าCherry MX Blue Switch นะครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวลองกดให้ดู เป็นแบบ2จังหวะ เนี่ยฮะ มันจะแบบเวลากดลงไปจะเป็น2จังหวะนะฮะแล้วคลิกคลิกจะเป็น clicky นะครับจะเป็น clicky ทุกปุ่มนะฮะจะเป็นอันนี้หมดเวลากดลงไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะสวยงาม
แต่ที่จริงมันก็มีหลายสวิตช์ใช่ไหม
ใช่ครับรู้สึกว่าจะมี brown กับ red นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ตัวที่เราได้มาเนี่ยเป็น blue นะครับเป็น blue นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเจ้า K70 RGB เนี่ยตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของดีไซน์ความสวยงามนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับแต่งเอฟเฟกต์แสงสีต่างๆเนี่ยน่าจะถูกใจนะฮะเราชาวเกมเมอร์หลายๆคนเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับใครที่สนใจเนี่ยเจ้า Corsair Gaming นะครับเป็น Corsair Gaming แล้วนะครับผม K70 RGB ตัวนี้เนี่ยน่าจะหาซื้อได้แล้วตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับวันนี้นะฮะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โรคจิตคอยแอบมองให้เธอมีรอยยิ้มนอกจากเธออยากทำให้ทุกๆคนเห็นคิดผิดบางอย่างคงไม่ทันระวังเห็นนะ เธอจะทำให้คนใน